เอาละภารกิจต่อไปฉันจะต้องผ่านจุดที่โหดของด่านนี้ไปให้ได้นั่นก็คือลาวาซึ่งถ้าฉันผ่านไปได้ทั้งหมดแล้วฉันก็จะได้พบกับธงสีแดงที่ฉันต้องการเพื่อเป็นผู้ชนะในเกมนี้เอาละเริ่มจากฉันคนแรกเลยแล้วกัน ฉันจะทำการปีนขึ้นไปเอาละไป slow motion ย่าฮึบอ้าวติดดิวะอึบพระเจ้าเฮ้ยทำไมไม่ติดวะเฮ้ยอ่ะฮะเอาชิบหายแล้วกูตกโอ้ยกูตกแล้วช่วยด้วยฮึบยิงไปสิอึบโอเคเกาะแล้วจากนั้นก็ดึงโอ้ฉันมาแล้วลูกพ่ออ้าวอ้าวอ้าวกูดึงผิดโอ้โหไม่นะไม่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  ว้าว ตาย สวัสดีครับตอนนี้คนในช่องฮีโปครับตอนนี้ก็กลับมาเกม Action Sandbox กันอีกแล้วนะครับในวันนี้เนี่ยเราจะมาทำการโอ้โหผ่านด่านลาวาสุดโหดนะครับนะซึ่งก็บอกเลยว่าด่านลาวานี้เป็นด่านที่โอ้โหไกลมากนะครับนะผมไม่รู้ว่าจะมีใครรอดหรือเปล่านะครับเพื่อไปเอาธงตรงนี้นะครับนะใครไปถึงก่อนคนนั้นเป็นผู้ชนะนะครับนะแต่ก็ต้องขอบอกเลยนะครับว่าด่านลาวานั้นไม่ใช่แค่มีแค่ลาวานะครับมันมีลาวาที่มันเป็นน้ำพุร้อนขึ้นมาด้วยนะครับเป็นพุลาวานะครับนะอันตรายมากนะครับนะ เอาละซึ่งไอ้พวกนี้บอกฮู้เอาล่ะฉันจะเป็นผู้ชนะนะครับนะนี่คือผู้เข้าการแข่งขันทั้งหมดนะครับเอาละ เราก็จะเห็นนะครับว่าไอ้นี่คือผู้เข้าแข่งขันคนแรกนะครับนะที่มันตกไปแล้วตะกี้นะครับนะ แต่ไม่เป็นไรนะครับเราจะเริ่มใหม่ให้กับมันนะครับนะฉันจะได้เริ่มใหม่เอาละฉันเอาจริงแล้วคราวนี้มานะครับนะมาดูกันนะครับไอ้หมอนี่มันจะรอดหรือไม่เอาละฉันจะยิงไปแล้วยิงไปยะ โอเคฉันก่อแล้วหลังจากนั้นก็ดึงไปเอาดึงไปฮึบเอาไปฮึบฮึบอาจ้ามาแล้วโอ้ฉันมาแล้วมาแล้วครับนะไอ้หมอนี่ ข้าจะไปแล้วนะ มาแล้วข้าคือ ข้าใช้เครื่องสามมิติของไททัน ของไม่ใช่ของพวกนักล่าไททันเอาล่ะฉันดึงไปแล้ว ที่เหลือก็ดึงแค่ธงโอเคดึงตรงนี้ไว้ก่อนแล้วก็ดึงไปโอ้มาแล้วครับอ้าวโอ้ดึงแรงเกินไปแอกกูตายเลย เอ้า ตายอีกแล้วบักนี้นะครับนะเอ้าอะไรวะเอาละครับต่อไปนะครับนะน้องมัมมี่นะครับน้องมัมมี่แบบ ฉันจะกินทุกอย่างแหละมาแล้วดูมันดูมัน ดูครับน้องมัมมี่นะครับจะแก้สถานการณ์ยังไงครับกับลาวานะครับนะน้องมัมมี่บอก ฉันไม่มีวันตาย ดูซิทำไงทำไงเอา เอา เอาเลิกร้องเลยตายนะครับนะเอ้าไอพวกปีศาจจากฮาโลวีนเนี่ยคือพวกมันไม่รู้เรื่องเลยไงว่าด้านล่างเป็นลาวานะครับนะ อย่างนี้ต้องเจอฉันฉันคือแวมไพร์ฉันเคยเป็นมนุษย์มาก่อนฉันฉลาดฉันรู้ว่านี่คือลาวาเอาละเว้ยมีคนรู้เรื่องแล้วเอายังไงดูซิว่ามันจะชนะหรือเปล่านะครับนะเอาล่ะฉันจะแปลงร่างเป็นแวมไพร์เฮ้ยแปลงร่างไงวะปึ๊บอ้าวกูแปลงไม่ได้ อ้าวกูได้แต่หอนอ้าวกด E ไม่ได้แปลงร่างเหรอเอ้าอะไรวะโอ้เอาล่ะฉันจะใช้วิธีนี้นี่ฉันจะขี่เฮลิคอปเตอร์ฮ่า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 เจ๋งไหมล่ะเออเอาละฉันจะขี่เฮลิคอปเตอร์ขี่ยังไงวะเดี๋ยวก่อนนะปึ๊บโอเคเอาละฉันเข้าใจละโอเคเอาละฉันจะขึ้นไปด้านบนนะเพื่อเกาะมันไว้โอเคเอาละไปเจ้าเฮลิคอปเตอร์โง่ไป บินไป ช่วยด้วยมันบินกลับหลัง เฮ้อเอาละต่อมาเจอกับข้าข้าน่ะคือนักดาบที่เร็วที่สุดในโลกดูข้านะพระเจ้าอ๋อชิบหายแล้วลาวาอ๋อช่วยด้วยอ๋อ โอ้โหด่านนี้คงไม่เหมาะกับมันนะครับนะมึงบ้าหรือเปล่าเนี่ย เข้าไปผ่านด่านจากลาวาไม่ใช่ฟันลาวาเว้ยโอ้โหดูมันอะไรของมันวะน่ะนะครับธงยังอยู่นี่อยู่เลยนะครับยังไม่มีใครไปถึงเฟส2ของลาวาได้เลยนะฮะ เอาละต่อมาต้องเจอกับแฟรงเกนสไตน์ฉันจะไปเอาธงแดงให้ได้โอเคเอาละฉันจะขี่ไอซ์สเก็ตไปนะรองเท้าไอซ์สเก็ตฉันมันจะช่วยให้ฉันไปรอดไปลูกพ่อ มึงคิดได้ไงวะเนี่ยนะครับนะไอ้พวกผีปีศาจจากฮาโลวีนเนี่ย มึงคิดได้ไงอ่ะมึงคิดว่าไอสเก็ตมันมีปีกบินได้เลยไงวะรองเท้ามันอ่ะโอ้ไอ้ดิ
เอาละต่อมาฉันคือแม่มดฉันจะขี่ไม้กวาดเพื่อลอยไปได้อย่างชิวๆ เอาล่ะเจะไม้กวาดปึ๊บ
โอ้โหคันมาแล้วนะครับนะแม่มดจะโหดขนาดไหนมาดูกันนะครับนะ
เอ้ยฉันเก่งอยู่แล้วเอาล่ะเจะไม้กวาดลอยไปยูฮู
โอ้โหผ่านมาแล้วนะครับนะผ่านได้มาอย่างง่ายดายนะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลาวากำลังจะเกิดแล้วครับเจ้าแม่มดจะผ่านไปได้หรือเปล่ามันกำลังจะปะทุโอ้
ฉันร้อนฉันร้อนเอาช่วยด้วยช่วยด้วย
โอ้โหเอาละเว้ยเอาละเว้ยโอ้โหมาแล้วครับนะผ่านมาแล้ว
ฉันผ่านมาได้แล้วโอ้ชิบหายแล้วตัวอะไรวะ
เอาอุ้ยเอา มี SCP รออยู่ท่านผู้ชมเฮ้ย ชิบหายแล้วนะครับไม่ใช่ง่ายๆแล้วท่านผู้ชมเฮ้ยท่านผู้ชมตะกี้มันมี SCP ดักอยู่นะครับนะชิบหายถ้าธงสีแดงไม่ได้เอาง่ายๆนะครับท่านผู้ชมเอาล่ะซึ่งข่าวนี้นะครับสตีฟกับโอ้โห creeper แม่งร่วมมือกันได้ไงวะเนี่ยแล้วก็มี skeleton นะ skeleton บอก
วู้ฉันไปก่อนแล้วนะโชคดีโอ้ฉันรู้อยู่แล้วว่าเกมนี้ไม่มีทางชนะจะขอฆ่าตัวตายแม่มเลย
นะครับเอ้าอะไรวะนะครับนะตอนนี้เหลือแต่ creeper กับสตีฟ
พวกเราจะร่วมมือกันนะ
โอเคนะครับนะไอ้ creeper ว่า ซึ่งไม่รู้นะครับมันพูดภาษาอะไร แต่ตอนนี้นะครับสตีฟนะครับก็ได้เอาเงินเก็บทั้งหมดนะครับนะขายบ้านขายรถขายไร่นะครับนะเพื่อมาซื้อนี่โอ้โหให้ผ่านภารกิจลาวาสุดโหดนะครับนะ
ซึ่งสตีฟก็บอกไม่ต้องห่วงนะฉันเลี้ยงเราจะต้องผ่านไปด้วยกันนะเจ้า creeper เอาเดี๋ยวฉันไม่รู้หรอกว่านายพูดอะไรแต่เราจะขึ้นเครื่องบินกันแล้วนะไปขึ้นเครื่องบินกัน
นะครับนะอ้าวขึ้นยังไงวะเนี่ยอ้าวชิบหายนะอ้าว
แม่งเอ้ย ลืมดูวิธีขึ้นเฮลิคอปเตอร์ชิบหายแล้ว
นะครับนะไอ้นี่บอกทำอย่างนี้ทำอย่างนี้อ่ะ
เอ้าชิบหายแล้วแม่งเอ้ยเหลือแค่กูคนเดียวเอาล่ะฉันจะขึ้นไปยังไงวะเนี่ยฉันจะเข้าไปยังไงเนี่ย เอาล่ะฉันจะขึ้นบินใหม่แล้วนะ1 2โอเคคราวนี้ฉันมาแล้วยูฮูไปลูกพ่อ
บรูนตรูนตัวตัวมึงบินไปไหนของมึงวะนะเอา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 โอ้ช่วยด้วยช่วยด้วยเอาเอาโดนไฟคอกอ่ะตายโอ้โห เอาละครับต่อมาขอใหม่นะครับนะ
ทัตตี้บอกขอบคุณมากที่กลับมาเอาละคราวนี้ฉันจะขับเครื่องบินให้นายและนายก็ถือปืนยิงได้เลย
นะครับนะเอาละมาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไง
1 2เอาละเครื่องบินขึ้นบินแล้วนะไปพวกเราตื่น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 โอ้การผจญภัยของเราสนุกจริงๆเลยนะเจ้า creeper โอ้โหโดนลาวานิดหน่อยไม่เป็นไรเครื่องบินเราทนได้เอาละภารกิจต่อไปเรามี เครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ที่สามารถยิงเจ้า SCP ได้มันจะมากินเรา
อ้าวโอ้โหชิบหายไอ้โง่ไอ้ creeper โง่กูไม่ได้เอามึงมาด้วยเลย เอาละครับต่อมาเจอกับลูกพี่ไซตามะไซตามะบอก
เฮ้อถึงแม้ฉันจะบินไม่ได้นะแต่ด่านลาวาพวกนี้เฮ้อฉันก็สามารถผ่านได้อย่างสบายเอาละก๋วยเตี๋ยวไก่ฉันรอนายมานานแล้วฉันจะไปกินนายแล้วก็ไปเอาธงด้วย
เอาละมาดูนะครับเจ้าไซตามะจะทำยังไงนะครับนะเอาละกดจีปุ๊บเอาละปุ๊บมาแล้วนะครับนะพร้อมแล้ว
ฉันจะวิ่งแบบรวดเร็ว
โอ้โหไวมากไวมากมันไม่ตกเลยเอาแต่เสือกติดอยู่ในนี้
ชิบหายแล้วฉันติด
ทำไงดีอะเอ้าชิบหายไซตามะติดแล้ว SCP กูก็เอ้าไม่เห็นด้วยอะไรวะ SCP ไม่ตายนะครับโดนลาวาไม่ตายถึงว่านะครับถูกให้เป็นผู้คุมในเกมนี้นะครับนะแต่ไซตามะกูตกแล้วอะทำไงอะ
ไซตามะบอกฉันจะทำไงดีเนี่ยเฮ้อ
ฉันตายแล้วนะครับนะกดอะไรไม่ได้เลยไซตามะกูติดดินเอ้าอะไรวะ พ่อครับพ่อครับพ่อจะไปไหน
โอ้พ่อจะไปผ่านด่านลาวานะไอ้คอยโอเครอพ่อแป๊บเดียวนะเดี๋ยวพ่อกลับมา
ไม่พ่อพ่อจะเพิ่งพ่อโอ้โหช่วยด้วย พ่อแม่งโง่ชิบหาย
พ่อโดนไฟคอกลูกช่วยด้วย
โอ้โหแม่งเหลือแต่รถนะครับนะตายนะครับนะบักคอยบอก กูกลายเป็นกำพร้าเลยเพราะมีพ่อโง่ไอ้บ้าเอ้ยเฮ้เอาละต่อมาคอยบอกเฮ้ทำไมท้องฟ้าเปลี่ยนไปเฮ้หรือว่านี่จะเป็น
สวัสดีฉันคือมาริโอ ตุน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 
เอาละครับมาริโอบอก
เดี๋ยวฉันจะกระโดดให้ดู ว่ามาริโอจริงๆนั้นกระโดดยังไงไป ฮู้นี่ฉันได้แต้มแล้วฉันต้องเอาหัวโมงนะแต่ฉันไม่โมงหรอกเพราะฉันฉลาดพอ
เอาละไอ้ข่อยไม่ต้องมาด้วยกูตายเลยกูกระโดดตามมัน
เอาละเดี๋ยวฉันจะกินเห็ดนิดนึงนะโอเคเอาละ ฉันจะกินเห็ดว่าจะโอ้โหนี่ฉันตัวโตแล้ว
โอ้โหชิบหายโอ้โหตัวโตก็แปลว่าหนักขึ้นโอ้โห ตกลงอิดเลยตายนะครับไม่โอ้โหแม่งโง่จริงๆเลยมาริโอนะครับนะอ่ะลงไปให้ไอ้นี่มันกินดูดิเป็นไงนะครับนะอ่ะนอนให้มันกินงับงับงับโอ้อะไรวะเนี่ยมาริโอโคตรกากเลย
ฮู้เอาล่ะต่อมาถึงตาฉันแล้วฉันคือ Green Lantern ฉันบินได้เอาแล้วเว้ย Green Lantern
บินได้นะครับนะ
เดี๋ยวฉันจะบินให้ดูแล้วฉันก็ใช้ barrier เป็นเกราะกันบังให้ฉันแล้ว barrier จะสามารถกันลาวาได้
เอาละแล้วฉันก็สามารถบินได้ด้วยอย่าลืมเอาละจะบินแล้วครับ1 2ฟูตุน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 โอ้โหไม่ต้องพึ่งซูเปอร์แมนเลยนะครับนะฉันมาแล้วยูฮูอ๋อ มาแรงเกินไอชิบหายอ๋อนะครับนะแล้ว SCP กูโดดไปไหนของมันวะน่ะเอ้าอะไรวะเอาเฮ้เอาละต่อมานะครับมีไอ้ข่อยสองคนนะครับนะพวกเราจะร่วมมือกันเพราะพวกเราคือฝาแฝดข่อย ฉันรู้วิธีแล้วจะต้องทำยังไงวิธีการของเรานั้นง่ายมากเราก็แค่สะเดาะก่อนเพื่อเอาสมบัติเพื่อจะเอาปีกนี่เห็นไหม
นายเก่งมากแฝดพี่
เอาละครับมาดูกันนะครับว่าแฝดพี่จะบินได้หรือเปล่าแน่เดี๋ยวฉันบินให้ดูนะแฝดน้องไม่ต้องตามฉันมา
โอเคได้เลย
เอาล่ะเดี๋ยวฉันจะบินแล้วนะยู
สู่ความมุ่งมั่นไกลโพ้น
ฮูโอ้ยมึงตามกูมาทำไมไอ้แฝดน้องบ้าหรือเปล่านะครับโอ้โหเอาล่ะชิบหายแล้วอยู่ไหนกันวะเนี่ยตอนนี้นะครับแฝดน้องนะครับจมลาวาไปด้วยแฝดพี่บอกว่าไม่ต้องตามมานะครับแต่เสือกตามมานะครับไอ้แฝดน้องโอเคตอนนี้นะครับแฝดพี่บอก
เอาล่ะฉันบินได้แล้ว
ไอ้บ้าเอ้ยตามฉันมาทำไมเอาล่ะตอนนี้ฉันบินแล้วฉันจะค่อยๆบินไปนะครับนะมนุษย์ธรรมดาก็ต้องใช้ของพิเศษนะครับนะเพื่อไปต่อเอาล่ะฉันจะขึ้นมาตรงนี้โอเคนี่คือด่านแรกโอเคเอาล่ะตอนนี้ฉันอยู่ระหว่างกึ่งกลางของด่านลาวาโอเคต่อมาไอ้คอยก็บอกให้เอาล่ะต่อมาฉันจะไปต่อโอเคบินไปยูฮูว้าวไปแล้วนะครับนะไอ้คอยบินไปบินไปยูฮูฉันจะต้องรอดฉันจะต้องรอดจากที่นี่เพราะฉันคือมนุษย์ที่ฉลาดที่สุดที่ใช้ของวิเศษ โอเคเอาละเฮ้ยจิบหายแล้วจิบหายแล้วตัวอะไรวะเฮ้ยจะมาโจโอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้คอยตกเอาตกใจตายนะครับนะ ตกใจ SCP แล้ว SCP มันก็เตรียมอาวุธอะไรมาก็ไม่รู้นะครับเป็นเหมือนปืนนะครับนะซึ่งน่าจะเป็นปืนจาก engineer ของทีม Fortress นะครับอ๋อเอาล่ะต่อมาต้องเจอกับฉันฉันคืออควาเรียมเฮ้ยไม่ใช่อควาแมนเอาละมาฉันจะเสกปลาฉลามไปจัดการแม่มก่อนเลยนะไอ SCP ฉันรู้ข่าวแล้วว่ามันดักอยู่หน้าธงฮึบเอาละไปแหมฉลามมาแล้วนะครับนะฉลามว่าไงแหมผมไปแล้วครับพ่อโอ้โหส่งฉลามไปกิน SCP ก่อนนะครับนะฉลาดมากแหมมาแล้วแหมโอ้โหโอ้โหโอ้โหฉลามแหมโอ้โหโดนไฟเผายังได้อยู่นี่นี่เฮ้ยเอาดิเอาดินี่ไปกัด SCP นะครับฉลามตายนะครับนะโหเอาล่ะตอนนี้ฉันใช้ตัวรอดเสร็จหมดแล้วที่เหลือก็เหลือแต่แค่ฉันจะต้องไปแล้วสินะมาแล้วนะครับนะมาดูครับว่าอาควาแมนจะสามารถผ่านลาวาไปได้หรือเปล่านะครับซึ่งอาควาแมนมันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วฉันผ่านไปได้เพราะว่าตอนนี้ถ้าตัวฉันเกิดมานั่นก็แปลว่าด้านบนจะต้องมีน้ำไปแล้วนะครับนะ ลอยไปด้านบน ขึ้นไปด้านบนนะครับด้านบนเป็นแม่น้ำนะครับนะ ซึ่งถ้าตัวมันเกิดนะครับมันจะสามารถโอ้โหเรียกแม่น้ำออกมาได้นะครับนะเป็นทะเลของมันมาแล้วอควาแมนโอ้โหโคตรเจ๋งข้าจะข้ามไปเอาธงเฮ้อเอาละไปโหแล้วตอนนี้ฉันก็ออกไปด้านหลังของธงแล้วสบายมากโอเคเอาละเราจะเลื่อนลงมาแล้วเฮ้อโอเคโหลงมาจากน้ำนะครับอควาแมนฉลาดมากเฮ้ยชิบหายแล้วมึงมาจากไหนอีกวะเนี่ยอ๋อมันมีโอ้โหแมงอ้อมด้านหลังอีกอ่ะปล่อยฉันนะอ๋อปล่อยฉันปล่อยฉันฉลามมาลูกพ่อกัดมันโอ้โหไม่ทันและเรียกไม่ทันนะครับนะโอ้โห SCP แม่งดักอยู่ทุกที่เลยนะครับดักด้านหลังด้วยนะครับนะโอ้บ้าบอ เอาละครับงั้นจบไปที่ตัวละครนี้นะครับนะเอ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 โอ้โหโคตรเท่
อู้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 โอ้โห sunflower เฮ้อฉันมาแล้วฉันคือเฮ้อสไปเดอร์แมนครับผมปีเตอร์พาร์เกอร์
นี่นะครับนะ
เฮ้อผมบอกกับด่านนี้ที่สุดแล้วเอาละเฮ้อมันง่ายมากเลยนะเฮ้อเอาละผมก็แค่ต้องชักใยให้โดนเอาละหนึ่งสองฮึบยะฮึบนี่ยิงใยไปโอ้โหแล้วผมก็กระโดดตามไปแค่นั้นเองเฮ้อเล่นยังไงวะเล่นไม่เป็นนะครับนะเอาละผมจะยิงใยแล้วนะหนึ่งสองย่าแล้วก็ยังไงต่อทำไม่เป็นดึงยังไงอะดึงใยไปดึงยังไงโอ้
ตกไม่เอาไม่เล่นอย่างนี้เอาใหม่นะครับนะยื่นมือไปดึงใยแล้วมันดึงยังไงวะดึงไงดึงดิดึงไปดิดึงไปโอ้
โอ้ไม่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 
ไม่สไปเดอร์แมนโคตรกากเลย
เฮ้อเรามาเริ่มกันใหม่นะไอตัวตะกี้มันเป็นแค่สไปเดอร์แมนตัวปลอมเนี่ยเฮ้อดูฉันนะฉันนี่ตัวจริงเอาละเอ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  อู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 มาแล้ว In a minute say stop keep your back you better back back มัน never the let นี่เฮ้อผมมาแล้วโอ้โหอะไรวะเนี่ย slow ได้ไงเอ้าเฮ้ยปะเจ้าเฮ้อผมมาแล้วโอ้โจนี่ผมโคตรเท่เลยครับโอ้โหขาโดนลาวานิดหน่อยโอ้โหขาหายชิบหายแล้ว
แปลงไปทั้งตัวแล้วบัลลามแอะเหลือแต่มือสไปเดอร์แมนไหมล่ะมึงโอ้โหตายโอ้โหจมทั้งมือเลยเนี่ยแอะมึงเลิกเล่นเถอะนะครับไอ้สไปเดอร์แมนมึงไม่ควรสมควรที่จะมาเล่นด่านลาวาเลยถ้ามึงชักใหญ่ไม่เป็นนะ
ไอ้คอยแกทำฉันเสียหน้าเดี๋ยวฉันจะทำให้ดูว่าของจริงมันเป็นยังไงแล้วฉันจะไปเอาธงสีแดงเอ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 นี่มาแล้วครับมาอู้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  อู้เย่เย่ โอ้ฉันเป็นสไปเดอร์แมนมือใหม่อะลืมบอก
โดนลาวาชิบหายแล้ว โดนแล้วโอ้ยดึงไว้ดึงไว้ดึงไม่ไหวแล้วโดนเผาไอชิบหายสไปเดอร์แมนไอ้โง่นะครับ
เฮ้อตะกี้มันแค่เรื่องล้อเล่นน่ะฉันจะทำให้ดู
เอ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 ชิบหายแล้วนะครับมี sense สไปเดอร์แมนด้วยท่านผู้ชมสังเกตดีๆตะกี้มันมี sense สไปเดอร์แมนด้วยแจ้งเตือนนะครับโคตรเจ๋งนะครับว่าตัวเองกำลังจะตายนะครับแล้วก็ตายจริงด้วยอ่ะโอเคเอาละไม่สนแหละ
คราวนี้ฉันจะเอาจริงแล้วดูนี่ยูฮูเอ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  อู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 
Senior wake at TBO cake you was a back จะบอกเก่ง ตายไฟเอ้ยนะครับนะเล่นยังไงวะนะครับนะมันต้องใกล้ขนาดไหน
นี่ Cinema Papa me your wreck in the papa you was inside me your wreck we are white what we are say
what you are โดนเผาทั้งเป็นนะ แม่งโคตรสไปเดอร์แมนเลยว่ะปีเตอร์พาร์เกอร์ภาคนี้แม่งโง่มากนะครับนะโอเคเอาล่ะสำหรับวันนี้ก็พอกันแค่นี้แหละนะครับไม่เล่นแล้วเว้ยแม่งเกมบ้าอะไรก็ไม่รู้